สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาพร้อมกับฟุตบอลวันนี้ต้องบอกว่ามีแค่ สอง คู่นะฮะเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แหละนะฮะโดยที่ สอง คู่เนี่ยจะมาจากเอลีกออสเตรเลียทั้ง สอง คู่เลยโดยคู่แรกไปในช่วงบ่ายๆเลยนะฮะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีหรือสามโมงครึ่งนะฮะไปดูนิวคาสเซิลเจ็ตครับทีมอันดับ เก้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเมลเบิร์นซิตี้นะฮะโดยคู่นี้เจอมาเกมล่าสุดเป็นทางเมลเบิร์นเอาชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับนิวคาสเซิลเจ็ตเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับล่าสุดแพ้กับทางบริสเบนรอมา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนทางเมลเบิร์นเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับล่าสุดเอาชนะเซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์สมา สี่ ประตูต่อ สอง ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะนิวคาสเซิลเจ็ตเนี่ยตรงกลางจะคุ้นหูหน่อยนะครับสำหรับชื่อนะครับเวสลีย์ฮูลาฮานครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางรอยโอโดโนแวนนะครับส่วนทางเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยตรงกลางจะมีทางอาร์เทรียนลูน่าครับโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางเจมี่แมคลาเรนเอาไว้นะครับคุณต้องบอกว่านิวคาสเซิลเจ็ตแพ้มาจากเกมล่าสุดแต่ว่านัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง แต่ว่าผมมองดูแล้วไม่คงจะไม่ช่วยอะไรเลย เพราะว่าเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยกำลังไปได้สวยครับ สาม เกมหลังสุดเนี่ยกดมา เจ็ด แต้มขาดแค่ สอง แต้มเสมอไปเกมเดียวนะฮะ แล้วก็ดูแล้ว head to head เนี่ยนิวคาสเซิลเจ็ตเจอกับทางเมลเบิร์นซิตี้มา สอง เกมหลังเนี่ยแพ้ยับทั้ง สอง เกม เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้เมลเบิร์นซิตี้ไม่น่าพลาดครับดีกว่าครับน่าจะบุกมาชนะนิวคาสเซิลเจ็ตได้ถึงบ้าน สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ที่ สอง เรามาที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทียังอยู่ที่เอลีกออสเตรเลียนะฮะไปดูเพิร์ธกลอรี่ครับทีมอันดับ สิบห้า ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเวสเทิร์นยูไนเต็ดทีมอันดับ หก โดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับเพิร์ธนี่ไม่ค่อยดีนะฮะไม่ชนะใครเลยครับเป็นการเสมอ สอง แพ้ สาม ล่าสุดเสมอทางซิดนีย์ เอฟ ซี มาแบบจืดชืดศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางเวสเทิร์นยูไนเต็ดเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับล่าสุดชนะอาเดไลด์ยูไนเต็ดมา ห้า ประตูต่อ หนึ่ง กำลังแรงเลยนะฮะไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเพิร์ธเนี่ยตรงกลางจะมีทางโจเอลเซียเนสครับโดยหน้าเป้าจะเป็นกองหน้าตัวเก่งอย่างทางเดียโกกาสโตรครับส่วนทางเวสเทิร์นยูไนเต็ดเนี่ยตรงกลางจะเป็นทางอเล็กซานโดเดียมันติครับอันนี้ก็ชื่อคุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นใช้เป็นทางเบซัสเบรซ่านะครับมือต้องบอกว่าเพิร์ธกลอรี่เนี่ยสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยแล้วก็เกมรับเนี่ยเสียประตูค่อนข้างจะง่ายแล้วก็รั่วเหลือเกินในช่วงหลังๆนะฮะแม้ว่าอันดับจะดีกว่า แต่ว่าต้องมาเจอกับเวสเทิร์นที่กลับมาเข้าฟอร์มครับชนะมา สอง เกมมารวด สอง เกมหลังนี่กดถึง สิบเอ็ด ประตู เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้เวสเทิร์นยูเนียนยูไนเต็ดน่าจะคึกกว่าครับเพราะว่ากำลังฟอร์มดี อย่างน้อยผมมองว่าไม่น่าจะบุกมาถึงแพ้ครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกนิวคาสเซิลเจ็ตครับทีมอันดับ เก้า ครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางเมลเบิร์นซิตี้หนึ่งประตูต่อ สอง ครับและคู่ที่ สอง ครับเพิร์ธกลอรี่ครับจะยังไม่ดีต่อไปด้วยกันเปิดบ้านเสมอกับทางเวสเทิร์นยูไนเต็ดสองประตูต่อ สอง ครับเลยลืมกันนะครับ อยากจะอัปเดตอะไรกันเนี่ยก็แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด rich ขีด rich ครับรับรองว่ามีอะไรคุณอัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับล้างมือบ่อยๆนะฮะแล้วก็รักษาสุขภาพกันได้ดีสำหรับสมาชิกเหล่าเซียนทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ